ตายตาย กำลังเฮียนว่าวแล้วนะ
สบายดีพี่น้อง
ไอ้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 
เจซ้ายกับน้องกระทินบุกมาถึงที่แม่ใหญ่มั่งหิวหมาก
ไอ้ไอ้ สวัสดีพี่น้อง ไอ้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 
มาเลยแม่ใหญ่มั่งหิวหมากบ่
ว่าในพอก็แมนทิมไว้ แม่ใหญ่ซ้ายกับขั้นสมอาตี้ว่าซะ
ดีใจแล้วที่ได้ไป
อืมขึ้นมันนะสูขั้นสมมันก็ อืม มืดมืดได้ ไม่จังเห็นหู
เห็นนั่นแหละ
อาจริงอาจริงอาจริงจริงอาจริงจริงอาจริงจริง
มันมืดพ้น
จริงจริงอาจริงจริงอาจริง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  อาจริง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  สั่งมันดิ อ่ะคนยังไปแต่สั่งเลยชุบสั่งชุบสั่งชุบสั่งชุบ ดิ ดิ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 
สบายดีปลาลูกนะแม่ลอย
สบาย
สบายนะแม่
สบาย
อ่ะดิ
บัดโบงเฮียนแต่มื้อนี้นะ
บอกไปแล้วก็มา
ให้เปิดตู้นะให้เต้นเต้นเต้นตึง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 
ก็เจ้าเปิดตู้อยู่เฮือนแจกพุ่น
ตึงตึง
หากบ่ได้ไปผาเขาเจ้าลง
ตึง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 
จึ๊กจึ๊ก
ช่างเลยกูช่างมึงเลย
บักเตี้ยเลย
ชอบแล้วของอย่าง
เห็นอย่างแนม อ่ะหยาดกระเบิดกระปะค่ะวะ
จังเลย
อ่าเบิ่งคลิปตัวเอง โมหา <laughs> โมสิเจอ
ใบแดงดับอ่ะ โอ้ย
หวาย หวาย มึงห้ามสิเมื่อน้ำยาแท็กบ่ลูกฮะเมื่อน้ำยาแท็กบ่
อ่ะอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้น อ่ะเต้นเต้น คือบ่เต้นอะไร อ่ะเห็ดไปแล้วบ้าน อ่ะเห็ดไปแล้วมึงดูน่ะมึงดูน่ะไหน เห็ดไปแล้วบ้านนี่
บ่พาไปจากเถืออาละวาด
เอาธงสีอองธงอองธงบ่ลูกอองธงประถิบบ่ เอาอองเอา เอาเขียนมา เอาไป
เมื่อบัดนี้ลูก
เอาเมื่อ
เมื่อนายอาทิตย์
อืม อืมเอา โอ้มันคือได้มันอองธงผูก
ทงกับคนสำคัญเลย
ว่าในกันยาแต่งหนา สิเอา
เอ้ย
ด้วย ปานนี้อย่างกูแล้วเนาะมีแต่เบรก เบรกพานได้มาเบรก
ใครละบ่เบรกซื่อๆ คันคนหลายไปยืนในหน้าบ้านผัดอีหามึงอีหามึง
เอา
เออโหนกเล่าน่ะ เป็นได
เราไปยืนมันด่าด้วย
คนมาหลายๆนะลังเถื่อก็ลากกินมึงย่อมบ่ลากกินมึงย่อมบ่ ของหอยในต้นมึงย่อม มันเว้าเป็นอะไรคันมีคนหลายๆนะสิบ่สิบ่ด่าได้ของตื่นมาแล้วเราด่าก็อีกีบลูกแล้วนะ <laughs> มันละจือ
อีหยังอะผ่าตื่นมามีแต่ห้องแท็กแท็กก็แม่แม่
เว้าเรื่องนกเว้าเรื่องนกของเรามันทำบ่แม่นนกเอี้ยงได้นกอันน่ะเขาเจ้าเขาซื้อมาเออ
แท็กน้อย นกสังนกสังกาบ่ นกสังกา
เขาเจ้าซื้อสองโต
มังมีนะดกเนาะสุกแล้ว
อืม
อีอย่างแม่ต้อนนะเขาว่าซ้อนมามันว่าห้วย
มันบ่ทันได้แก่ซ้ำนะ
มันน่ะ
น่ะเละอะไรกราบขึ้นไปสิบนาที เละอะไรประมวลผลเลยกราบคืน
มันอันนั้น มันฮอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็แล้วบัดนี้
บ่ต้องเอา
กราบคืนไปสิบนาที หืนหืนลังเถื่อนั่น เลิกดื่นเถื่อขึ้นกับเคี้ยวออกแล้วมันกลับคืนเคี้ยวออกนอกว่ะ
จึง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 พ้นเช้าแล้วสิได้ไปแล้ว
เพิ่งไปได้สิคานนะบ่ฮัมบ่แม่นเหี่ยวเต็มนะบ่นี่
หากะไส้
อย่าเห็ดอย่าเห็ดของยา หึนเด้ หึนหึน
ยิ้มเสียเอื้อย
เด้แล้วนะอ่ะถือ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 
ถือ ถือเอาลูก ถือเอา เออแนมหนาได้มันก็คงให้ถือ
หัว
อืม อืม
หัวอีกได้เข้ามาถือมึงดู
ห้องมักอ๋อเอ้
เด้
จึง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 
น้องรุดมือเด้อเด้อ
จึง หน้าผากโป๊กใส่แป้นให้มันหลุดมือโลด หน้าใหญ่ๆนะ
ต้องลง
น่ะหน้าใหญ่ๆนั่น หืน หืน หืน
อ้าว มือนี่กันเนาะ ตาลายเลย
มันแห้งอยู่สัญญาณกันในหักในนี่นั่น ลักเจ็ด ลักเจ็ดหรือลักหาแหละแน่นตลาด หักลักเก่ามันแห้งอยู่
ใหญ่
จมเลย
อืม
จมอยากไป
ไม่ต้องไป
จมอยากไป อืม
น้ำกับบักดาน่ะสิไปละหาโคอุ้มนี่นะ
คืนสุดท้ายบ่มื้อนี้นะ
ไปตอนค่ำกูผัดบ่มีเงินสิไปก็ได้ มีอยู่บ่หลายไปเบิดซ้ำ
จริง จริงจริงอารถใหญ่ไปบ่ใช้แดกเอ้ยอารถใหญ่ไปกลางเว้นบ่ใช้แดก เออ
อืม
เขาเว้าเลยติลูกหึ
เห็นไหม
อืม อืมมาห้ามสิไปบ่ลูกมาชวนปู่แทกเอารถใหญ่ไปกลางเว้นไป ไปลูกไป มาชวนปู่แทกเอารถใหญ่ไปกลางเว้น
อืม
ปู่แทกเอ้ยเอารถใหญ่ไปบุญหาโคกกลางเว้นแน่
อีเอื้อยก็ส่วนอีเวอร์ก็ส่วน กูหากลัว เงินบ่หลายไปเบิดซ้ำ
บ่ไล่ก็คงแม่นสิได้ไปกลางคืนหรือว่ายังกลางเว้นก็อย่าซื้อ
โอ้ยใครสิอดใจได้ก็เห็นเลย
ซื้อแต่แนวกิน ซื้อไข่ลูกซื้อไข่ปรุงซื้อลูกชิ้นแล้วก็พอ
โอ้ อยากกินกูซื้อแถวบ้าน
<laughs> เนาะพี่น้อง ชวนเจเสดกไป
เออเอาน้องยืน
ชวนเจเสดกไปบุญ นมัสการ บัลละหาโขพี่น้อง
เอ้ยแคท
ถาด ถาดหยังเกาะ
ผ่านอุโมงค์
ถาดอุโมงค์ละหาโข คล้ายๆคล้ายๆพระธาตุโพนี่เลยพี่น้องเอ้ยมันก็เป็นบุญประจำปีสามมื้อสามคืนคือกัน อ่ะชวนชวนยาแท็กลูกชวนยาแท็กคันอยากไปนะชวนยาแท็ก บังคับอยากไปนะยาแท็กเอ้ย อารมณ์ไหนไปกลางเว้นแน่ บังคับที่ไปน้ำนี่ อืม
อืม
บังคับที่ไปไหว้ธาตุธาตุอันอุโมงค์นี่
จังแม่นเห็ดหยัง
เออ ปันเขาสิไปนี่เออโอ้ยหมีบคานไปเลยบัดนี้บวง
เอาน้องลูก
อยากคานหักเวลานอนหมีบเองนะยังไปบ่ได้หาจองนั่นจองนี่ นี่
พาให้มันคานนำให้มันอันเคยนะมันดื้อไปเองมัน
น่ะนะเห็นบ่จองนะบวงน่ะน่ะ
ฮันดีฮันดีเออฮันดีฮันดีนะนะนะ
น่ะยัน ของได้ยันก็ไปได้เลย
ให้มันเฮี้ยนโลดนะมันก็
น่ะจองป้องน่ะ
ฮันดี
น่ะ
ดื้อไปแหละ
จังหน่อยกับมือข้าปอง
อีหยังอันนี้ เสืออีหยังบ่คือยาวในนี่บอก
ใหญ่มันออกบ่
หึ หึเนื้อแน่นแท้
มันก็จองบ่ได้มันก็ไปบ่ได้เลยเด้มันเขามันกลายป่องเลยนะ อีลอยมึงช่อยมันมันสิใส่มึงคืน หำเอ้ยเอาไหนเอ้ยแน่ไอ้ทินเอาไหนหำแน่มันก็ว่าแหละของมึงช่อยมันมันก็ใส่มันคืน หูเล่หนอใหญ่หูเล่หนอใหญ่ไปไปชวนยาแทกเอารถใหญ่ไป บุญผู้ มาชวนยาติ้งพร้อม
ลุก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 
ไป
นั่นแหละ เขียนสื่อเขียนบ่ได้
จ่อยสูง
ไป จริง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 จะจะจริงจะจริงจะจริงจะจะจริงจะจริงจะจริงจะ ว้าย จริงจะ
ได้ยินได้ยินได้ยินเสียงพ่อ
จริงจะ
ได้ยินเสียงพ่อ อ่า ตายอุ้มโอ้ยอย่าไปอุ้มน้องลงได้ตายทั้งเอือทั้งนอก <laughs> ทันใดสั้นๆนะ อาจารย์
เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าอย่า อย่าเออเออเออ
อืม
ต้อง ไป
อะไรอยู่ดีๆแบบบ่มีสัญญาณสามเห็นงานก็บ่ได้ มามาน้องนะมา
ใส่หมวก
ใส่หมวกมา
นั่นเด่นนะ
จะจะจึงหน่อย
จื้อจื้อสิได้ไป
อืมเออ อ่ะอืม
มามาลูกมามามา
ไปเมื่อ มาชวนปู่แท็กเอาโหลดไปบุญพุ่น